ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะคะว่าทางสื่อเองเนี่ยที่ให้ความสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยค่ะถ้าหากว่าเรามีสื่อมวลชนเนี่ยที่ให้ความสำคัญไม่ได้มองในเรื่องของเชิงพาณิชย์เนี่ยเสมอไปอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะต่อประเทศชาติว่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยค่ะทางสถานีเองก็ถือว่าเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะให้กับเนี่ยหลายๆสถานีค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะไปมองเรื่องเชิงพาณิชย์ซะส่วนใหญ่และถ้าหากว่าเราได้สถานีนี้เนี่ยนะคะได้ออกรายการให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นในมุมของความสนุกสนานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยเพราะแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยได้มีมากมายก็เรียกว่าหลากหลายบรรยากาศไม่ว่าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของทางทะเลภูเขานะคะหรือว่าบรรยากาศเนี่ยที่นักท่องเที่ยวต้องการยกเว้นเนี่ยไม่มีหิมะกับน้ำแข็งเท่านั้นเองนะคะนอกนั้นเนี่ยเราสามารถสรรหาได้หมดนะคะในประเทศไทยและถ้าหากว่ามีสื่อเนี่ยของทางเนี่ย ไอ พี เอ็ม ออกไปเนี่ยนะคะมีเรียกว่ามีตลอดเวลาให้ท่านผู้ชมเนี่ยรายการเนี่ยไปเปิดแล้วก็ชมและได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกสนานก่อนเดินทางเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวไทยจะมีความแปลกอย่างหนึ่งว่าไม่เหมือนกับชาวต่างชาตินะชาวต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาจะก่อนเดินทางเนี่ยเขาจะรู้เรียกว่าหาข้อมูลก่อนอย่างน้อยเนี่ย ไอ พี เอ็ม ก็จะเป็นแหล่งเนี่ยของข้อมูลในทางด้านการท่องเที่ยวและก็ให้กับตลาดเนี่ยคนไทยค่ะได้มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวอย่างอย่างรู้จริงนะคะถ้าหากว่าท่านดูรายการได้อย่างต่อเนื่องท่านจะมีความเข้าใจค่ะเห็นเสน่ห์เนี่ยกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายอยากจะฝากตรงนี้จริงๆนะคะว่าติดตามให้ต่อเนื่องนะคะเพราะบรรยากาศเนี่ยของรายการเนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปตลอดนะคะเพราะว่าประเทศไทยมีเจ็ดสิบกว่าจังหวัดแล้วสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศก็ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้กับ ไอ พี เอ็ม เพราะว่าเราก็ถือว่าเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะภาพเหล่านี้ค่ะทางด้านของการท่องเที่ยวเนี่ยทางสมาคมก็จะจัดส่งไปทาง ไอ พี เอ็ม เชิญ ไอ พี เอ็ม ค่ะไปร่วมนะคะออกภาคสนามด้วยกันแล้วเราก็เก็บมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยกันดีไหมคะนะคะต้องขอขอบคุณ